สวัสดีสวัสดีทุกคน ขณะนี้เราก็ยืนอยู่ บนสถานี บี ที เอส พร้อมพงษ์นะครับ สถานี บี ที เอส พร้อมพงษ์ย่านสุขุมวิทครับ เป็นที่ตั้งของห้าง เอ็มสเฟียร์ แล้วก็ เอ็มคอเทีย ครับ นี่ฝั่งนี้คือ เอ็มโพเรียม แล้วก็ เอ็มคอเทีย นี่คือ เอ็มโพเรียม ครับ ฝั่งทางนี้ก็คือสวนเบญจสิริ วันนี้เราจะพามาเที่ยว บรรยากาศใกล้ๆสงกรานต์ ของ เอ็มสเฟียร์ นะครับสกายวอล์กแห่งนี้ทำขึ้นอย่างสวยงามเลยครับ มี พื้นที่สีเขียวลอยฟ้านะครับ มีการปลูกต้นไม้ ไอเดียการออกแบบได้อย่างสุดยอดสวยงามจริงๆ นี่คือทางเดินระดับต้นๆ สวยระดับต้นๆของกรุงเทพเลยนะครับเนี่ย ออกแบบและอย่างลงตัว กับชีวิตคนเมืองนะครับ มีพื้นที่สีเขียว บนสกายวอล์กด้วย บรรยากาศสงกรานต์ใกล้เข้ามาแล้วครับ นี่ครับเราจะเห็นป้าย เอ็มทริสติก ไทยหรรษามหาสงกรานต์ สองศูนย์สองห้านะครับ วันที่ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ คิดว่าคงจะมีงานใหญ่ครับตรงนี้ สามห้างดังตรงนี้จะร่วมกันจัดงาน นับว่าเป็นการออกแบบที่ ลงตัวสวยงามสุดยอดเลยครับ เดินบนถนนสุขุมวิทนะครับเนี่ย ข้างล่างก็คือ ถนนสุขุมวิท ฝั่งด้านนี้ก็คือสวนเบญจสิริ เริ่มเปิดน้ำพุดนตรีแล้วครับ น้ำพุสวยงาม เดี๋ยวเราจะไปเดินชม บรรยากาศเตรียมงานสงกรานต์ ของ เอ็มสเฟียร์ นะครับ ห้างน้องใหม่ล่าสุด ตรงนี้กำลังจะสร้าง คอนราด คอนราดนี่คงจะเป็นโรงแรมนะครับ คอนราด บางกอกสุขุมวิท ควีนพาร์ค นี่ก็คือทางเข้าห้างเอ็มสเฟียร์ บนชั้นสี่หรือชั้นห้านี่ครับจะมีร้านอีเกียอยู่นะครับ อีเกียสาขาเอ็มสเฟียร์สุขุมวิท มาบริการอยู่ตรงนี้ด้วย เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปในห้างกันครับ เราจะเดินไปชมการเตรียมงานสงกรานต์ก่อนครับ เดี๋ยวเราจะลงบันไดตรงนี้นะครับเพื่อ เข้าไปชม นี่ครับ สีสันเริ่มมาแล้วครับ ร่มสวยๆ ข้างล่างก็มีการตั้งร้านแล้วครับ ตั้งร้านขายน้ำขาย เครื่องดื่มกันแล้วครับขายอาหาร สีสันเริ่มมา นี่ก็คือหน้าห้างกำลังเตรียมงาน ไทยหรรษามหาสงกรานต์เลยนะครับ ตรงนี้สนุกอีกแล้ว เราคงจะได้มาเก็บบรรยากาศกันครับ เตรียมงานเรียบร้อย นี่ครับซุ้มน้ำ เปิดละอองน้ำฝอยแล้ว ตรงนี้จะสนุกแน่นอนครับคิดว่า จะมีเวที ดนตรีหนึ่ง แล้วก็มีถังน้ำ วางให้เติมน้ำครับ ริมถนนสุขุมวิทเลย เราจะไปชมตลาด โบราณในห้างกันครับ ว้าวเข้ามาแล้วครับ สวยงามจริงๆเลยครับ ออกแบบได้อย่างลงตัว เป็นตลาดย้อนยุค นี่ก็มีรถเข็นขายของเล่น เด็กๆ ตุ๊กตาตุ๊กตุน นี่ข้างบนตกแต่งสวยงามมากเลยครับ อันนี้ก็คือ ไหมสวรรค์ ข้าวเกรียบ ครัวเชียงใหม่ มีปลาหมึกย่างด้วย ปลาหมึกย่างแล้วก็บด มุมเซลฟี่ มุมเซลฟี่มุมเซลฟี่ นี่ครับมุมสวยๆตรงนี้ สุดยอดสีสัน นี่ก็คือชั้นสองครับ มองไปตลาดข้างล่างสวยงามครับ จะพามาชม มุมสวยๆอีกมุมหนึ่งนะครับ ก็คือมุมชั้นสอง อันนี้คล้ายๆรูปกุ้งเลยครับ ทำเป็นตัวกุ้งนะครับจาก ผ้านะครับ นี่ก็คือตลาดย้อนยุคของ เอ็มสเฟียร์ ต้อนรับมหาสงกรานต์ปีนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ช่วยเป็นกำลังใจ พบกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ